โอ้ดึงมากรอบหมดเลยฮะ ตรงแงะเดี๋ยวแงะออกหมดเลยเดี๋ยว
โอ้ยเหี้ย เอาข้างนอกเหนียวอีก
ข้างในกรอบข้างนอกเหนียว
โอ้สมควรนะเนาะ21 ปีเองได้22
22เองเหรอ
22 ปี
เอง
อุ้ย
อุ้ยหลุดมาดุ้นเลย เอาจะแงะยังไงดึงอะไรวะนี่ดึงอะไรวะนี่
ชิปแล้ว ของไว้เลยดีกว่าหนึ่งตัวพอ เดี๋ยวผมแทงคุณดึง
ทราบ
เหลือง มันคนละสีเลยเนี่ย วันนี้อยู่ไหมวะ
ร้านนอกนะร้านนั้นแหละ
ชัวร์
ชัวร์ มาละ เสียบ ป๊อกซี่เรียบร้อย